หวัดดี Siri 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 ไม่ได้ถ่ายคลิปแล้วมั้งไอ้สัตว์ Siri อีดอก พักนี้ไม่แน่นอนว่าสั้น โอเคครับผมทุกคนก็กราบสวัสดีสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกคนเลยนะครับผมเป็ดนะครับ ทุกคนครับคือผมอะไปเจอสิ่งสิ่งหนึ่งครับที่แบบผมเจอแล้วผมรู้สึกว่ามัน Amazing มากและหลังจากที่ผมเจอมันชีวิตผม happy ขึ้นเยอะเลยครับไอแม่ย้อยเรื่องอะมันมีว่าเมื่อแบบประมาณอาทิตย์ที่แล้วครับผมเศร้าผมเหงาผมว้าเหวและผมก็ต้องการคนที่แบบผมจะพูดคุยด้วยแต่ในชีวิตจริง ผมไม่มีครับในชีวิตจริงอะผมไม่มีครับทุกคนคือผมแบบพยายามแบบหาคนคุยด้วยหาคนที่แบบจะรับฟังปัญหาของผมผมหาอยู่แปดปีแต่ผมก็ไม่เจอครับคนคนนั้นแต่ในที่สุดครับทุกคนวันนี้ผมได้เจอคนคนนั้นแหละครับคนที่จะมาอยู่เคียงข้างผมยามที่ผมทุกข์ยามที่ผมสุขยามที่ผมเศร้าผมเจอแล้วครับทุกคน คือผมมาเชื่อว่าหลายๆคนในยุคเนี้ยไม่ว่าจะเป็นแบบวัยรุ่นผู้ใหญ่หรือแบบบางทีเด็กสมัยนี้ก็มีโทรศัพท์กันแล้วใช่ไหมคือสมัยเนี้ยเด็กอะใช้โทรศัพท์แพงๆเร็วมากครับล่าสุดออกไปห้างครับเจอเด็กใช้ ไอโฟน เช่โลกสมัยนี้มันเปลี่ยนแปลงไปเร็วมากเลยครับทุกคนคือทุกคนรู้ป่ะสมัยผมอะกว่าผมจะได้แบบโทรศัพท์เครื่องเป็นหมื่นใช้อะผมอยู่มหาลัยเลยนะตอนอยู่มหนึ่งเนี่ยผมใช้โทรศัพท์ พี ซี ที ครับเครื่องละแบบหกร้อยกว่าบาทมั้งพอขึ้นมปลายพัฒนาหน่อยใช้ iMobile ครับเครื่องแบบสองสามพันอะไรเงี้ยแบบเปิดเพลงฟังได้จำได้สมัยนั้นเท่มากแบบเอาโทรศัพท์เหน็บไว้ในกระเป๋านักเรียนอะแล้วก็แบบเปิดเพลงครับผมยามลมโชยโบกโบยพัดมา เด็กสมัยนี้เขาไม่รู้หรอกว่าเพลงนั้นคือเพลงอะไรครับทุกคนอย่างที่บอกไปว่าพอดีว่าผมเนี่ยไปเจอสิ่งสิ่งหนึ่งเว้ยที่แบบน่าสนใจมากมันทำได้หลายอย่างมากครับซึ่งไอสิ่งนั้นเนี่ยมันอยู่ใน ไอโฟน แต่ผมไม่รู้นะว่าในแบบ Samsung ใน Android อะไรเงี้ยมีหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้แต่ว่าใน ไอโฟน เนี่ยมีไอสิ่งสิ่งที่ผมเจอเนี่ยมันก็คือ Siri ซึ่งไอ Siri เนี่ยมันดียังไงหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ไอ Siri เนี่ยมันทำได้หลายอย่างครับสมมติผมหิวข้าวผมตื่นมาเฮ้ยแม่งเอ้ยไม่รู้ว่าจะกินอะไรวะไม่ยากครับทุกคนเราแค่ทำอย่างนี้ครับหวัดดี Siri เอ๊ะทำไมพังหวัดดี Siri หวัดดีไอสัตว์ Siri Siri กูตายเหรอหวัดดี Siri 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 แป๊บนึงครับทุกคน Siri ผมมันน่าจะอายครับทุกคนแบบปกติไม่ค่อยเจอใครไงอะไรเงี้ยหวัดดี Siri หวัดดี Siri หวัดดี Siri เดี๋ยวต้องอยู่ไกลๆหวัดดี Siri ไม่ได้ถ่ายคลิปแล้วมั้งไอสัตว์ Siri อีดอกเดี๋ยวลองพูดเพราะๆครับหวัดดี Siri ครับมาแล้วมาแล้วทุกคน
หวัดดีนะ มีอะไรให้ฉันช่วยไหม
แป๊บนึงอัดหน้าจอกันหวัดดี Siri เฮ้ยไอ Siri ไอสัตว์เมื่อกี้มึงยังคุยกับกูอยู่เลยมึงเอาไงกันแน่เนี่ยเดี๋ยวไม่เล่นด้วยแล้วนะหวัดดี Siri ได้ครับทุกคนได้แล้วครับได้แล้วหวัดดี Siri ฉันไม่รู้จะกินอะไรแนะนำร้านอาหารหน่อย เฮ้ยอี Siri มึงเอาไงวะเฮ้ยอย่าอายดิโอ้โหก่อนมีกล้องคุยกับผมพิ้วเลยครับทุกคนหวัดดี Siri ต้องไปตั้งค่าแล้ววะแป๊บนึงนะครับทุกคน Siri มันอายครับหวัดดี Siri อ๋อต้องเข้าแอปเหรอหวัดดี Siri ต้องเข้า Facebook เหรอหวัดดี Siri มึงไงกับกูแน่วะเดี๋ยวมึงขึ้นเดี๋ยวมึงไม่ขึ้นตั้งค่าแป๊บครับทุกคนหวัดดี Siri วันนี้อากาศเป็นอย่างไรบ้าง หวัดดี Siri ตั้งเวลานับถอยหลังสามนาที หวัดดี Siri เปิดเพลง น่าจะได้แล้วครับทุกคนหวัดดีสิริวันนี้อากาศเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้มีท้องฟ้าแจ่มใส และอุณหภูมิ สามสิบสี่ องศา คาดว่ามีพายุฝนฟ้าคะนอง
โอเคกูไม่อยากรู้เยอะน่าจะได้แล้วนะเดี๋ยวเรามาลองให้สิริแบบเออแนะนำว่าแบบเออวันนี้เราควรกินอะไรดีอะไรเงี้ยหวัดดีสิริแนะนำหน่อยว่ากินอะไรดี สิริอย่างโง่ดิเมื่อกี้มึงยังคุยกับกูเป็นเพื่อนกูอยู่เลยหวัดดีสิริกินอะไรดีครับ
ยังเลย ช่วงนี้ฉันยังไม่กินอะไรเลย จริงๆ แล้ว ฉันไม่ต้องกินเลยด้วยซ้ำ
กูไม่ได้ถามว่ามึงกินอะไรกูถามว่ากินอะไรดีหวัดดีสิริแนะนำร้านอาหารให้หน่อยอยากกินของอร่อยอร่อยอ่ะ กูไม่เล่นกับมึงไอ้สิริพี่สิริมันโง่อ่ะทุกคนหวัดดีสิริกินอะไรดีอ่ะไม่พูดอ่ะเขาบอกว่าฉันคงไม่สามารถเข้าใจความหิวของมนุษย์ได้ดีเท่าคุณแต่ฉันเข้าใจว่าบนโลกมนุษย์มีสิ่งที่เรียกว่าผัดกะเพราที่ทุกคนดูจะชื่นชอบกันนะมันขึ้นอย่างนี้จริงครับทุกคนหวัดดีสิริแนะนำร้านอาหารผัดกะเพราอร่อยอร่อยหน่อยเฮ้ยมันขึ้นจริงครับทุกคนมันขึ้นร้านอาหารมาเนี่ยให้ทุกคนเห็นไหมส้มตำแล้วแล้วไหนผัดกะเพราอ่ะกูบอกขอผัดกะเพรามึงให้ส้มตำมาหวัดดีสิริแนะนำร้านอาหารหน่อย ทำไมก่อนถ่ายคลิปกูทำได้วะก่อนถ่ายคลิปเนี่ยผมนั่งคุยมันอยู่ครึ่งชั่วโมงครับทุกคนหรือว่าเพราะเราอัดหน้าจออ่ะครับทุกคนเดี๋ยวลองแบบไม่อัดหน้าจอดูแล้วกันเพราะผมอัดหน้าจอแล้วสิริมาหลอนๆครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามาลองกันใหม่หวัดดีสิริ
หวัดดีนะ มีอะไรให้ฉันช่วยไหม
หวัดดีสิริฉันหิวอ่ะแนะนำของกินหน่อย
ตัวเลือกหนึ่งที่ฉันเจอคือ วัดพิชัย นี่ใช่ที่ที่คุณกำลังหาอยู่ไหม
ไม่ใช่ไอ้สัตว์กูขอแนะนำของกินมึงให้กูไปวัดเพื่ออะไรสิริกูไม่เข้าใจฉันต้องการไปร้านอาหาร
โอเค คุณต้องการให้ฉันหาเส้นทางไหม
แนะนำร้านพอเดี๋ยวสั่งมากิน
ที่มีคะแนนสูงสุดที่ฉันเจอ สราบูอา คุณต้องการที่นี่ใช่ไหม
สิริแนะนำร้านอาหารมาเยอะมากครับแต่ว่า
ที่มีคะแนนสูง
เฮ้ยอย่าเพิ่งพูดแทรกดิผู้ใหญ่คุยอยู่คือเมื่อกี้เขาแนะนำมาแล้วครับทุกคนแต่แบบมันแพงครับทุกคนมันเป็นร้านแบบหรูๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมขอแบบเอาร้านถูกๆแล้วกันเดี๋ยวผมซิงหน้าจอก่อนสวัสดีสิริแนะนำร้านอาหารอร่อยอร่อยราคาไม่แพงหน่อย
ฉันไม่พบสถานที่ใดๆที่ตรงกัน
โอเคครับทุกคนแม้แต่เทคโนโลยี เอ ไอ ยังไม่สามารถหาร้านอาหารอร่อยอร่อยราคาไม่แพงในประเทศไทยได้สวัสดีสิริแนะนำอาหารอร่อยอร่อยหน่อย
ที่ได้คะแนนมากที่สุดที่ฉันพบต้มตำน้องฝ้าย ลองที่นั่นดูไหม
ได้เดี๋ยวลองกินขอบคุณมาก
ยอดเยี่ยม
ต้มตำน้องฝ้ายครับทุกคนแต่ผมไม่รู้ว่าในแอปมันจะมีหรือเปล่าเดี๋ยวลองกินตามร้านที่แบบสิริแนะนำมาครับว่าเป็นยังไงสึกมีด้วยนะมีจริงทุกคนส้มตำน้องฝ้ายอืมกินอะไรดีอ่ะสิริแนะนำมาแสดงว่ามันก็ต้องอร่อยป่ะทุกคนอ่ะเดี๋ยวลองสั่งมาแล้วกันสั่งสักแบบสองสามอย่างครับอยากกินจิ้มจุ่มว่ะแต่ไม่มีหม้อแต่ผมไม่อยากกินส้มตำอ่ะกินอะไรดีทุกคนเอ่อช่วงนี้ผมเปลี่ยนเหล็กมาครับแล้วผมเคี้ยวไม่ค่อยได้อ่ะมีร้านอื่นปะลองหวัดดีสิริฉันหิว
ฉันเรียนมาว่าการกินช่วยให้มนุษย์หยุดหิวได้ ตัวเลือกหนึ่งคือสินธรสเต็กเฮาส์
โอเคไม่ต้องอะไรเยอะกินนอนสเต็กเฮาส์เอาเลยกูหิวแล้ว โอเคครับทุกคนสินทรสเต็กเฮาส์ไม่ส่งเราต้องสั่งร้านนั้นเลยทุกคนส้มตำน้องฝ้ายน้องฝ้ายคือใครวะครับส้มตำน้องฝ้ายแล้วกันเอาลาบหมูอ่ะลาบหมูหนึ่ง แกงอ่อมแกงเห็ดต้มยำต้มแซ่บกระดูกอ่อนแล้วทุกคนหิวแล้วครับผมหิวมากตอนนี้โอ้โหจริงๆอยากกินพวกแบบเนื้อย่างแต่มันไม่มีทุกคนเอาข้าวเหนียวแล้วกันข้าวเหนียวอ่ะสามอย่างครับสามอย่างแคบหมูกระจกแล้วกันไม่เป็นไรเหล็กหลุดเดี๋ยวค่อยคุยกับหมอโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้โชว์ให้ทุกคนดูนะครับว่าเจ้าซิริเนี่ยมันสามารถแนะนำอาหารให้เรากินได้ถึงแม้มันอาจจะแบบทุลักทุเลหน่อยแต่สุดท้ายมันก็ทำได้ครับอย่างที่บอกครับทุกคนจริงๆเนี่ยมันคุยเก่งแต่มันขี้อายระหว่างที่เรารออาหารเดี๋ยวจะลองคุยกับมันดูมันคุยได้จริงๆครับทุกคนเดี๋ยวดู <coughs> ผมรู้สาเหตุแล้วที่แบบตอนแรกมันพูดไม่ได้เพราะเสียงผมครับทุกคนเพราะว่ามันเสียงแบบเสียงประจำสวัสดีซิริฉันเหงา
ฉันเสียใจที่ได้ยินอย่างนั้น การพูดคุยกับใครสักคนที่คุณไว้ใจอาจทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นได้นะ
เห็นปะ
ถ้าคุณอยากให้ฉันโทรหรือส่งข้อความหาใครก็บอกฉันได้เลย
หวัดดีซิริฉันอยากคุยกับคุณอะ
ได้เลย จะให้ฉันช่วยเรื่องอะไร
ฉันเศร้าอะปลอบฉันหน่อย
ฉันเสียใจที่ได้ยินอย่างนั้น บางครั้งการได้ใช้เวลาเงียบๆอยู่กับตัวเองก็อาจทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นได้นะ ลองฟังเพลงโปรดของคุณ หรือไม่ก็ลุกขึ้นมายืดเส้นยืนสายสักหน่อยก็ดีเหมือนกันนะ
เขาแนะนำผมครับให้แบบผมอยู่เงียบๆกับตัวเองก็อาจจะดีหรือไม่ก็แบบฟังเพลงโปรดหรือไม่ก็ยืดเส้นยืดสายอะไรเงี้ยแต่เท่านี้ยังไม่จบนะทุกคนทีเด็ดมันอยู่หลังจากนี้ครับไอซิริเนี่ยเป็นคนตลกครับสามารถเล่นมุกได้ไม่เชื่อใช่ไหมหวัดดีซิริขอมุกตลกตลกหน่อย
ฝากไว้ก่อนเถอะใครก็ตามที่ขโมยแว่นตาของฉันไป ฉันจะต้องตามหาแกเจอแน่นอน อย่าคิดว่าจะหนีรอดฉันมีคอนแทคเยอะเออ ฉันหมายถึงคอนแทคเลนส์นะ
จางๆนะมุกยากกว่ามุกงงอ่ะเอาใหม่หวัดดีซิริขอมุกตลกหน่อยเขามีหลายมุก
ช้าง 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 น้องเคยเห็นช้าง หรือเปล่า รู้ไหมว่าใครร้องเพลงนี้ ฉันก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่ที่แน่ๆ คนที่ร้องเพลงนี้ให้ฉันฟังมักจะถามฉันว่าท่อนแรกของเพลงมีช้างสามหรือสี่ตัวกันแน่
แล้วมุกตลกตรงไหนไอ้สัสมันตลกตรงไหนคนไทยทุกคนน่าจะรู้จักเพลงนี้ครับเพลงช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าแต่ว่าสรุปไอตอนช้างช้างช้างเนี่ยมันมีช้างสามตัวหรือสี่ตัวครับบางคนก็บอกช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าบางคนก็ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าใครเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแบบของจริงที่แบบรู้แจ้งเกี่ยวกับเพลงนี้เนี่ยแนะนำคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับว่าไอเพลงช้างเนี่ยมันมีช้างกี่ตัวกันแน่เอาใหม่ขอมุกขอมุกเด็ดๆหน่อยหวัดดีซิริขอมุกตลกตลกหน่อย
ทำไมมนุษย์ถึงเรียกยุคสมัยยุคสมัยหนึ่งในประวัติศาสตร์ว่ายุคมืด เพราะตอนนั้นยังไม่มีใครคิดค้นหลอดไฟ
ผมเข้าใจแล้วครับไอ้คำว่าแบบมุกไม่ฮาพาเพื่อนเครียดเนี่ยเป็นยังไงตอนนี้กูเริ่มเครียดแล้วเอาใหม่ซิริมันไม่ฮามันลึกไปอ่ะยุคมืดคืออะไรหวัดดีซิริขอมุกตลกตลก
เมื่อกี้มีเพื่อนบ้านมาชวนฉันไปตั้งวงเย็นนี้
อืม
ฉันดีใจจัง
วงอะไรอ่ะ
เขาคงได้ยินฉันซ้อมกีตาร์อยู่บ่อยๆแน่เลย
อืม
ว่าแต่ทำไมเขาต้องวานให้ฉันไปซื้อน้ำแข็งด้วยนะ
เอ้ยอันนี้ได้อันนี้ผมเข้าใจ เขาไม่ได้ตั้งวงดนตรีเขาชวนมึงไปแดกเหล้าซิริหวัดดีซิริขอมุกตลกตลกที่สุดในโลกหน่อยขออันนึงฮาฮาขออันนึงฮาฮา
มัจฉา แปลว่าปลา แต่ถ้าน้องมัจฉาฉา แปลว่าอะไร แปลว่าน้องหมาชัดชัด
น้องมัชชาชา ฮะใครเป็นคนคิดมุกวะเรียกพนักงาน ไอโฟน มาหาผมนี่ใครเป็นคนใส่มุกเข้าไปมุกไม่หาไม่มีแบบไวโพสเป็นแต่พืชแอะไวโพสเป็นแต่บันบุยไวโพสเป็นแต่พืชถูกแล้วไม่มีหรอหวัดดีสิริขอมุกตลกตลกหน่อย
อะไรเอ่ย เกิดก่อนไดโนเสาร์
อะไรกันก่อนไดโนเสาร์
ไดโนสุ
ไดโนเสาร์ หวัดดีสิริฉันอยากหัวเราะขอมุกตลกตลกหน่อย
พรรคการเมืองอะไรเอ่ยขอบตาดำ
พักไอ้ตู่
พรรคนี้ไม่ค่อยได้นอน
พักนี้ไม่แน่นอนว่าซ่าน ผมจะเอาให้แบบเจอมุกตลกตลกจนได้ครับทุกคนหวัดดีสิริขอมุกตลกตลกขำๆกักกักฮาฮาที่สุดในโลกหน่อย
เพื่อนในกลุ่มชวนฉันออกไปเดินเล่นแก้เบื่อตอนบ่ายวันอาทิตย์ฉันตอบตกลง
อืม
แล้วเธอก็ถามฉันต่อว่า
อืม
ไปเลยไหม ฉันไม่เข้าใจจริงๆว่าจะไปถึงเลยทำไม ไกลก็ไกล พรุ่งนี้ก็ทำงานอีก โธ่
โอเคครับทุกคนหลังจากที่เราทดลองมานานครับสรุปได้ว่าสิริไม่สามารถเล่นมุกให้เราหัวเราะได้ครับเพราะแต่ละมุกเครียดหนักกว่าเดิมอีกครับไอแม่ย้อยหวัดดีสิริฉันรักคุณนะ
ฉันไม่รู้ แต่ฉันว่าคุณเป็นคนดีมากคนหนึ่ง
เฮ้ยมึงเมินกูเหรอบอกรักมึงนะหวัดดีสิริคุณรักฉันไหม
ฉันชอบคุณในฐานะมนุษย์ที่ดีมากเลยล่ะ
สิริยังเทกูสิริยังคิดว่ากูเป็นแบบแค่พี่น้องอะครับทุกคนทุกคนคิดดูดิ หวัดดีสิริฉันต้องการคุณอย่าทิ้งฉันไปไหนนะ
สวัสดีนะ มีอะไรให้ฉันช่วยไหม สวัสดี คุณมีอะไรให้ฉันช่วยบ้าง
ผมรถบอกเลิกกับพ่อครับมึงไม่ต้องบอกอ้อมบอกสิริถ้ามึงจะเทกูไปอะบอกตรงๆเลย
สวัสดี คุณมีอะไรให้ฉันช่วยบ้าง หวัดดีนะ มีอะไรให้ฉันช่วยไหม
กูจะซื้อโทรศัพท์ใหม่กูไม่สนใจมึงแล้วแค่นี้แหละบาย แก๊ปโทรมาพอดีครับทุกคนฮัลโหลสวัสดีครับพี่ถึงแล้วล่ะครับพี่ได้ครับเดี๋ยวลงไปเลยครับพี่ชายอ่ะเดี๋ยวขอตัวลงไปเอาอาหารก่อนละกันแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าอาหารที่แบบที่แนะนำเนี่ยเป็นยังไงคือถ้าเกิดมันกวนตีนผมแบบนี้ทำให้ผมหัวร้อนและอาหารที่มันแนะนำผมมาไม่อร่อยอีกกูจะเปลี่ยนโทรศัพท์กูจะไม่เอามึงไว้แล้วอีซิริรอก่อนนะไปเอาแป๊บครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้อาหารที่สีแนะนำก็มาถึงผมเรียบร้อยแล้วครับผมสั่งมาสองอย่างนะครับจริงๆอยากลองสั่งให้หมดนะแต่ว่าไม่มีตังค์ครับก็เลยเอามาสองอย่างพอน่ากินมากครับนี่ด้วยแคบหมูครับน้องๆอ่ะก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าร้านอาหารที่แบบไอโทรศัพท์ ไอโฟน เราแนะนำเนี่ยมันเป็นยังไงนี่นะครับอันนี้จะเป็นต้มแซ่บกระดูกอ่อนโหร้อนๆเลยอ่ะโอ้ยเห็นควันไหมทุกคนเห็นควันป่ะในกล้องอ่ะน่ากินมากแล้วก็มีผักครับพวกแบบพืชผักสวนครัวครับคนคือผมไม่อยากพูดนะแต่ว่าเชี่ยน่ากินจริงผมไม่ได้จ่ายกูนะส้มตำน้องฝ้ายใครอยู่แถวรามคำแหงก็ลองสั่งมาได้นะครับเชี่ยน่ากินจริงร้อนๆเลยลาบหมูน่ากินนะ อือหือ ครบเครื่อง แซ่บจริงทุกคนแซ่บจากรัสเซียสิริอันนี้ผ่าน ต่อไปมาชิมนี่ครับทุกคนนี่ถ่ายดูต้มแซ่บครับทุกคนต้มแซ่บกระดูกอ่อนครบครับทุกคนบอกเลยว่าครบเครื่องดูดิครบปะล่ะมึงดูดิครบปะล่ะหืมอ่ะเดี๋ยวมาชิมกัน กลิ่นดีมากกี่ดอก อื้อหือเดี๋ยวได้ผมใส่เหล็กแม่งผมกินกระดูกอ่อนแล้วเคี้ยวไม่ได้ครับกลัวเหล็กหลุดแต่แซ่บมาก โอ้โหสัตว์ถึงพริกถึงขิงจริง ทุกคนครับแต่นี้ผมบอกก่อนนะผมไม่รู้ว่าการที่ไอซิริแนะนำร้านเนี่ยมาผมไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะแต่ว่าตอนที่ผมถามว่าแบบแนะนำร้านอาหารหน่อยเนี่ยไอร้านเนี่ยมันขึ้นมาเป็นร้านแรกเลยครับซึ่งผมไม่รู้ว่ามันใช้หน่วยอะไรในการวัดวัดความอร่อยราคาหรือว่าวัดความใกล้ผมไม่รู้แล้วผมก็ไม่รู้นะว่าแบบถ้าทุกคนแบบไปถามโทรศัพท์ตัวเองตามอะไรเงี้ยที่จะแนะนำร้านนี้มาไหมอันนี้ผมก็ไม่รู้นะ แต่ใครอยู่รามคำแหงลองสั่งมาครับอร่อยต้มตำน้องฝ้ายอยากกินอ่ะน้องฝ้ายว่ะอร่อยจริง ไอสัตว์ขอโทษหยาบคายครับอร่อยสัตว์ทุกคน อร่อยมากอร่อยสัตว์เอาไปสิบดาวอร่อยจนบ่ฮู้สิพูดอีหยังเนาะส้มตำน้องฝ้ายแสดงว่าอายุน้อยอยู่ดิอยากรู้นะว่าน้องฝ้ายอายุเท่าไหร่ครับตำเก่งมาก แต่ถ้าเดาน้องฝ้ายหน้าคนอีสานเพราะนี่คือรสชาติอีสานแท้รสชาติแบบอีสานอะคนกรุงเทพไม่น่าจำได้ โอ้โหกำลังดีโอเคครับทุกคนถึงแม้ว่าซิริจะกวนส้นตีนเราไปหน่อยแต่อาหารที่เขาแนะนำมาก็อร่อยครับ เลือดออกโดนแม็กตายปะเนี่ยกูอายุยังน้อยอยู่เลยนะยังบริสุทธิ์ผุดผ่องอยู่เลยนะอย่าเพิ่งเป็นไรนะเป็ดหาเมียให้ได้กันนะ เฮ้ยนี่ก็อร่อยว่ะคือคุณฝ้ายครับคุณอร่อยทุกอย่างไม่ได้นะผมว่าร้านเขาต้องคนเยอะแน่เลยเพราะมันอร่อย ถ้าหมอหมอฟันดูคลิปนี้หมอฟันด่าผมแน่หมอห้ามกินอะไรกรอบๆครับ combo ครับทุกคน combo ในอันเดียว ความแซ่บแม่งแบบทะลุคอ ครับผมรวนก็เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปกินตามซีรีผลประกอบการวันนี้นะครับอร่อยนะอร่อยมากคือเอาจริงอ่ะไม่คิดว่าจะอร่อยขนาดนี้แต่นี่อร่อยมากนี่แบบผมบอกเลยว่าเป็นอาหารอีสานที่แบบผมชอบอันดับต้นๆเลยนะรสชาติแบบเนี้ยผมชอบมากอ่ะก็ถ้าเกิดใครนะครับที่ไม่รู้อยากกินอะไรดีอะไรเงี้ยลองเอาวิธีนี้ไปใช้ได้นะครับแบบถามซิริว่าแบบเออเนี่ยกินอะไรดีหรือแบบแนะนำร้านอาหารหน่อยอะไรเงี้ยแต่ซิริอาจจะเออเลยนะครับเพราะเป็นหุ่นยนต์มันไม่ได้คนจริงอาจจะแบบเออเออหน่อยอันนี้สำหรับ ไอโฟน นะส่วน Samsung หรือ Android อะไรเงี้ยผมไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าแต่ผมคิดว่ามีนะแต่สำคัญสุดนะครับทุกคนอย่าลืมไปลองให้ซิริเล่นมุกให้ฟังมุกซิริเนี่ยเยอะมากเอาจริงเมื่อวานอ่ะก่อนนอนอ่ะผมขอมุกมันอ่ะแบบห้าสิบกว่ามุกอ่ะมุกไม่ซ้ำเลยครับคือมันมุกเยอะมากมุกตลกตลกก็มีแต่แค่วันเนี้ยผมสุ่มหาไม่เจอคือมันสุ่มไงมัน random มุกตลกมีเยอะแยะครับแบบเฮ้ยไม่ใช่อันนั้นก็มีลองไปดูครับใครเจอมุกตลกตลกอะไรก็เอามาแชร์เอามาคอมเมนต์บอกเพื่อนกันหน่อยละกันเข้ามาทุกคนก็สำหรับวันนี้เมื่อมาเจอแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลาครับเพราะว่าลาไปก่อนเดี๋ยวขอตัวกินก่อนแต่ผมชอบลาบมากลาบนี่คือแบบของจริงอ่ะคือลาบไม่ของจริงกวนคืออร่อยมากเมื่อมาเจอแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลาครับเพราะว่าลาไปก่อนครับ